ไขข้อสงสัย เหตุใดในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชินีสุทิดา ถึงเสด็จทรงงานในตอนกลางคืน พระสงฆ์นิกรคงมีข้อสงสัยกันไม่น้อยที่ในหลายๆครั้ง การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระราชกรณียกิจ เราจะเห็นได้ว่า ทั้งสองพระองค์นั้นจะทรงออกงานในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นเพราะเหตุใด วันนี้ทางช่องมีคำตอบแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา จะเสด็จพระราชกรณียกิจ ส่วนใหญ่ในตอนเย็น หรือตอนกลางคืน ก็เพราะพระองค์จะไม่ทรงบรรทมหลับข้ามวัน ทั้งสองพระองค์มักจะทรงงานและออกกำลังพระวรกาย จนถึงเกือบเช้าของวันใหม่ ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว พระเจ้าอยู่หัวจะไม่บรรทมหลับข้ามวัน หมายถึงจะไม่บรรทมหลับตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน จนข้ามไปอีกวันหนึ่ง แต่พระองค์จะเข้าบรรทมก็ต่อเมื่อเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาล และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ยึดมาเป็นหลักปฏิบัติที่สืบทอดกันมา ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงอธิบายที่มาของธรรมเนียมนี้ไว้ว่า ในเวลากลางคืนนั้นพระเจ้าอยู่หัวจะเปรียบเสมือนนายยามที่ทำหน้าที่คอยปกปักรักษาระวังภัยให้แก่ราษฎรของพระองค์ เพราะเป็นเวลาที่ราษฎรทั้งหลายพักผ่อนนอนหลับ หลังจากประกอบอาชีพมาทั้งวัน หากมีข้าศึกหรือมีภัยร้ายในเวลากลางคืน พระองค์ก็จะสามารถจัดการป้องกันภัยให้แก่ราษฎรได้อย่างทันท่วงที และเมื่อถึงตอนเช้าเหล่าประชาราษฎรตื่นนอนแล้ว พระเจ้าอยู่หัวจึงจะเสด็จเข้าบรรทม จึงเป็นที่มาของการไม่บรรทมหลับข้ามวัน ดังตัวอย่างเจ้านายในพระราชวงศ์จักรี เช่น สมเด็จพระพันปีหลวง หรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ก็จะทรงงานจนถึงเช้า เล่ากันว่ารอบๆตำหนักที่ประทับวังสวนดุสิต หรือวังพญาไทจะสว่างตลอดทั้งคืน สมเด็จพระนางเจ้าสุขุมาล หรือสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้า สุขุมาลมารสี พระอัครราชเทวี พระมเหสีในรัชกาลที่ 5 ซึ่งดำรงตำแหน่งเลขาส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 5 เมื่อถึงเวลา 4 ทุ่มก็จะเสด็จขึ้นพระที่นั่งจักรี เพื่อทรงงานพระอักษรถวายรัชกาลที่ 5 จนถึงตี 4 จึงเสด็จกลับ ธรรมเนียมนี้สืบทอดมาจนถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่ายุคสมัยปัจจุบันจะไม่มีการทำสงคราม และระวังภัยจากข้าศึกแล้ว แต่พระองค์ก็ยังทรงต้องทำตามธรรมเนียม โดยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรายังมีพระวรกายแข็งแรงอยู่นั้น ก็จะใช้เวลากลางคืนทรงงานด้านแผนที่ชลประทาน รวมไปถึงสรุปผลการทรงงานของโครงการในพระราชดำริในแต่ละวัน จนถึงเช้า จึงเสด็จเข้าบรรทม แต่หากวันใดต้องเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อในช่วงเช้า ในหลวงก็จะบรรทมในรถยนต์พระที่นั่งแทน อีกหนึ่งพระองค์คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ที่มักจะเสด็จทรงงานในเวลาใกล้ค่ำ กลับถึงตำหนักที่ประทับในเวลาดึก แล้วทรงพระอักษรชมรม หรือมูลนิธิที่พระองค์ทรงดูแลต่อ จนใกล้รุ่งถึงเข้าบรรทม จนเป็นกิจวัตร และอีกหลายๆพระองค์ จะเห็นได้ว่าการงานทั้งหลายที่พระองค์ทรงทำอยู่ พระองค์ไม่ได้ทำให้ตัวของพระองค์เอง แต่พระองค์ทรงทำให้แก่คนไทย ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้เสมอว่า หากเกิดเป็นคนไทยก็เป็นลูกของเรา ดังนั้นพระองค์จึงทำหน้าที่ของพ่อที่ต้องดูแลลูกให้มีความสุข